นี่แหละแม่ อสม. สิเว้าตลอดว่าคันซื้องัวนี่เอาตัวมันให้ลูกจังซี่ล่ะ เอามันตัวมันให้ลูกชัดเจนจังซี่ล่ะพี่น้องขา เบิ่งเปียง เบิ่งเปียง โอ้ โอ้ ตาย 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 เป็นจังไดพี่หมูหัน ตาสะออน
หลังจากที่หมูหันนะครับ ได้มาเฮ็ดคลิปแม่ อสม. ตอนเป็นอากงอาม่านี่ ได้ขายงัวเกือบหมดทุกตัวพี่น้องครับ เหลือแค่ตัวเดียวตัวนั้นพี่น้องครับ มื้อนี้นะมีงัวงามๆ พี่น้องเบิ่งหลายหลายตัวครับ ตามงบประมาณที่พี่น้องมีครับ แต่ว่ามื้อนี้แม่ อสม. ใส่ผมบ่ฮู้พี่น้องครับ เดี๋ยวนำหา อสม. ก่อนนะครับ งัวตัวหยัง เอ้า จ๊ะเอ๋คุณแม่
สวัสดีค่ะ สายการบินนกแต่แต้แอร์ไลน์ พร้อมให้บริการแล้วค่ะ
เอ้า
<laughs>
คุณแม่
จ้าเหอ
เอ้า มื้อนี้มาได้ตีไหมครับคุณแม่มื้อนี้
อ้าว มื้อนี้เป็นแอร์เนาะ
แอร์
จ้า แอร์โฮสเตส
เต้
เอากระเป๋าลูกค้า
เป็นครู เป็นหมอ เป็นพนักงานของรัฐ แต่ฝันที่อยาก
เคยอยากเป็นแอร์โฮสเตส ขอเก็บคันนี้ก่อนค่ะ โหลดกระเป๋าให้ลูกค้าแล้วเหรอค่ะ
อ๋อ
ผู้โดยสารพร้อมขึ้นเครื่องนะคะ พี่หมูหัน
<laughs>
พี่ลำที่เท่าไหร่คะนี่ เคียงดีเลย์บ่นี่
โอ้ พี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับ
มื้อนี้แอร์โฮสเตสมาหาขายงัวค่ะ
เอานะครับ คุณแม่อยู่สายการบินไหนครับคุณแม่
นกแต่แต้แอร์ไลน์ค่ะ
อันแม่คิดว่า อันแล้วก็ลูกเรือแม่สิย้านบ่
รับรองว่าปลอดภัยแน่นอน ขึ้นลำนี้ปลอดภัย
ขออนุญาตดูการแต่งหน้าได้ไหมคะ จากหมูหันสังเกตแล้ว อันนี้จมูกสองข้างนี่เหมือนกับจุ่มตีนหมามากครับคุณแม่
มันเป็นอันพนักงานเขาให้แต่งแบบนี้แหละค่ะ นกแต่แต้แอร์ไลน์ของเรานะคะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ วันนี้พาบินชมวัวเลยนะคะ
ครับ
พี่น้องขา มื้อนี้แม่ อสม. กะมีงัวมาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าล่ะค่ะ
เอาคุณแม่ขออนุญาต จ้ะ ขออนุญาตเสียมารยาทได้บ่คะ
จ้ะ
น้องแม่อีหยังสีแดงๆ นี่ไหม
ใส่บือตุน
เอาไม้ด้วยใส่พวกอีหลี
อ้าว บ่ว่าหลายอย่าห่างพี่น้องค่ะ พบกับหมายเลข 1 นะคะ
โอ้ นี่ที่ซ้อมมัน ไอ้เวลาขึ้นเครื่องเหรอครับ
เวลาขึ้นเครื่องค่ะ เวลาตกมันจะมีอันนั้นตกลงมา เฮาก็เฮ็ดตามข้อกำหนดของเครื่องล่ะค่ะ
อ่ะ โอเคพี่น้องครับ
โอ้ย หัวหลุด
อ่ะ มื้อนี้นะแม่ อสม. นะครับ เป็นแอร์โฮสเตสครับพี่น้องครับ ความฝันสูงสุดผู้หญิงทุกคนเนาะ มื้อนี้ได้จักภาษาคุณแม่
ได้แต่ภาษาเก๊กภาษากีกันล่ะ 你好 大家好
บ่ ปกติแล้วเขาเป็นอันแอร์ภายในประเทศเนาะ
แอร์ภายในประเทศค่ะ นกแต่แต้แอร์ไลน์ค่ะ
บ่จำเป็นต้องใช้ภาษาอังกฤษเนาะ
จ้ะ ส่วนมากรับแต่คนอีสานค่ะ
แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ไฟล์กรุงเทพฯ ขอนแก่น
หัวเสีย พี่น้องแม่ อสม. ขออนุญาตแกะหัวออกก่อนเด้อค่ะ
โอเคครับ เป็นหยังครับ
เอาหมายเลข 1 จ้ะพี่น้องค่ะ
พี่น้องนะ ผู้ใดบ่หัวร้อน ผู้นั้นเป็น ผู้นั้นต้อง ชนใดไม่มีดนตรีการ ชนนั้น
แม่เปิดน้ำใส่ไว้ในใดคือบ่ตัด
อ่ะ นะครับ วันนี้พี่น้องเบิ่งตัวแรกพี่น้องครับ
จ้ะ หมายเลข 1 ค่ะ เป็นแม่ลูกไทยกิ๊บปอ ไทยกลางค่ะ ไทยกลาง
เป็นแม่ลูกไทยกลาง
ลูกตัวแม่บดๆ เข้มๆ เลยจ้ะ
พี่น้องครับ เป็นแม่ลูก ลูกตัวแม่
จ้า หัวไทยกลางค่ะ แม่ปกติสูง 123 124 เลยจ้ะพี่หมูหัน
พี่น้องครับ อันนี้แม่เขาสูงมา 123 124 เนาะ
จ้ะ เอาพี่หมูหันไปถ่ายลูกมันมา ไล่มันมาพี่จ้ะ เฮาบ่ผู้ซอยได้พี่น้อง แม่ อสม. เฮ็ดผู้เดียวเด้นี่
ตัวนี้โสดแล้ว
จ้ะ โสดตลอดล่ะค่ะ
โสดตลอด
จ้า เป็นแม่ลูกตัวเมียจ้า
แม่ลูก ไทยกลางค่ะ ลูกตัวแม่
แม่เพิ่นบ่ทันได้ผสมเด้อจ้า เป็นสัดอยู่มื้อวานนี่ค่ะ
อ้าว แม่ผสม ไม่ได้ผสมนะครับ
จ้า
เอาเป็นครับ ตอนนี้เบิ่งตัวแรก แม่ลูก ลูกตัวแม่
แม่นแล้วค่ะ
ราคาครับคุณแม่
ราคา 23,500 บาทจ้าพี่หมูหัน
23,500 บาท
จ้า ถืกตัวละหมื่นนิดๆ
ตัวละหมื่น
จ้า มาปล่อยเลี้ยงคักแท้พี่หมูหันเอ้ย
11,500 บาท
จ้า
พี่น้องครับ นี่ถืกตัวละ 11,500 บาท
กินเก่งค่ะ กินเก่ง ฮู้เชื่องค่ะ บ่มีตำหนิค่ะ
ป๊าด
ให้ลูกโบดดีดีจ้ะ
แม่นบ่ครับ
จ้ะ เอาหมายเลข 1 ผ่านไปนะคะ
พี่น้องครับ 23,000 บาท
3,500 บาทจ้า
เอาพี่น้องครับ เป็นแม่ลูก ลูกตัวแม่
จ้า
ลูกก็ติดโบดพร้อม เนื้อหนังดีๆ พี่น้องครับ
สวยจ้ะ
แม่ท้องว่างเนาะ
จ้า ท้องว่างจ้ะ
เอานะครับ เว้าหลายพี่น้องสิรำคาญ มื้อนี้ผมขออนุญาตหัวร้อนหน่อยลงพี่น้องครับ เพราะว่าบางเทื่อพี่น้องอยากจะเบิ่งตัวงัว
<laughs>
แต่มื้อนี้อดหัวบ่ได้เลยพี่น้องครับ พุ่นนะ ว่าแม่นข้าวต้มมัดพี่น้องมื้อนี้นะครับ
เอาหมายเลข 2 จ้า
หมายเลข 2
จ้า เป็นแม่ลูกตัวเมียคือกันค่ะพี่หมูหัน
แม่ลูก ลูกตัวแม่
จ้า เป็นนางเขาเลกับลูกสาวค่ะ โอ้ย ลูกงามคักจ้า
นางเขาเลกับลูกสาว
จ้า มาพี่ลูกมา
เขาให้ลูกตัวครับคุณแม่ตรงสิ
ลูกตัวนี้ลูกตัวที่ 2 จ้าพี่หมูหัน
ลูกตัวนี้ลูกตัวที่ 2 เนาะ
แม่เพิ่นสูง 140 จ้ะ
อ่ะพี่น้องครับ เพิ่นว่าสูง 140
จ้ะ เซนติเมตร งัวขาดการดูแลจ้ะ กินเก่ง เชื่องเชื่องฮู้ๆ ค่ะพี่หมูหัน
ครับ อันนี้คือขาดการดูแลซื่อๆ เนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าเต้านมดีหมด
เต้านมงามงามค่ะ นมเฮ็ดรวยสวยอยู่ อ้าว จะไปมาวนคักแท้
ประกันค่าทกค่าถอนเนาะ
จ้า ประกันค่ะ
เอาตัวนี้ประกันความสูงอะไรก่อนเฮ้อ
140 จ้ะ
140 เนาะ
จ้า
เอาสิครับ ราคาเท่าไหร่ครับคมนี่
ราคาเปิดไว้ 26,000 บาทจ้าพี่หมูหัน
อุตส่าห์โฆษณาโดน 26,000 ดึงไก่บอกโดนแล้วเถาะพี่น้องครับ 26,000 บาท 26,000 บาท
จ้า หมายเลข 2 นะคะ
ถึงตัวละ 13,000 บาท
จ้า
เอา
ต่อได้อีกค่ะ ส่งฟรี 100 โลนะคะ
ต่อได้อีก
จ้า หมายเลข
ส่งฟรี 100 โล
จ้า นางเขาแลกับลูกเด้อจ้า
ปะ วันนี้ฟ้าฮ้องอายัน
จ้าฟ้าฮ้องพี่น้องคะ แสงแดดกะสิเบิด
ครับ
พี่หมูหันก็มีงาน แม่ อสม. ก็มีงาน เฮาต้องได้ถ่ายยามค่ำยามแลง
ว่าไงว่าแสงอาทิตย์อัสดงพี่น้องครับตัวนี้คือ
จ้ะ เอาหมายเลข 2 ผ่านไป เอาหมายเลข 3 จ้ะพี่หมูหัน มาเบิ่งงัวโล้น งัวหัวโล้นท้อง
หัวโล้นมาครับ
จ้า
คุณแม่ผู้ใดเป็นแฟนคุณแม่คือสิบ่อนอยู่ทางเครียดเนาะ คือสิมีความสุขทุกมื้อเนาะ
<laughs> หมายเลข 3 ค่ะ นางโล้นค่ะ
หมายเลข 3 นางโล้น
จ้า สาวท้องแรก
สาวท้องแรก
จ้ะ 3 เดือนกว่าจะเข้า 4 เดือนค่ะ กับพริกแดงจ้า
<laughs> 3 เดือนกว่าจะเข้า 4 เดือน
จ้า กับพริกแดงค่ะ
ประกันท้องนี่เลยเนาะ
ประกันท้องประกันตำหนิจ้าพี่หมูหัน
อันนี้มันสูงกว่าเลยครับ
143 จ้ะ
ไปถอดแว่นตาก่อน มันก็เป็นสีแดงๆ เนาะ
จ้ะ
ไอ้บอกไงว่าฟ้ามันสลัวเนาะ ไม่ได้เป็นสีส้มๆ น้อยๆ เนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะ นี่ค่ะ แม่โล้น คันใส่เมานี่แฮงสีงามเด้พี่น้อง แม่ อสม. หังบ่ใส่ ฮู้เชื่องค่ะ
ครับ
กินเก่งค่ะ บ่มีตำหนิค่ะ
ถือว่าเป็นงัวโครงสร้างใหญ่อยู่เนาะ
จ้า สาวท้องแรกจ้ะพี่หมูหัน
ประกันท้อง
ประกันท้อง ประกันตำหนิค่ะ
ราคาครับตรงสิ
ราคาเปิดไว้ 32,000 บาทจ้ะ ฮะ 32,000 บาทจ้า ได้งัวหัวโล้นท้องเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องครับ วันนี้บราห์มันหัวโล้นนี่พี่น้องครับ จ้ะ แล้วก็เป็นงัวตัวใหญ่พร้อมครับแล้วก็ประกันท้อง
ใหญ่ 145 พุ้นละพี่น้อง
เนาะ
จ้า เกือบ 145 พุ้นละ
ผสมมีใบมีหลอดเห็นเนาะครับ
มีใบมีหลอดจ้า พริกแดงจ้า
พริกแดงครับพี่น้องครับ ประกันท้อง
SK581 นะคะ
พี่น้องครับ ตัวนี้ผมบอกว่าประกันท้องเลย เป็นแม่สาวๆสดๆด้วยพี่น้องครับ
จ้า
32,000 บาท
32,000 บาทจ้า
ไป
จ้ะ
พี่น้อง ผู้ใดกินซีเคเพิ่นกี่หุ้นจังสี่ครับ
จ้ะ อันนี้หมายเลข 3 นะคะ
อ้ายลงอันผลโหวตให้แม่ อสม. แม่เขาเจ้ามักมักมักชุดอาหมวยแม่
<laughs> ไปตลาดงัวมีแต่คนท้วงว่า โอ้ย อีเก๊กอีกีนมึงมาตลาดงัวละติเพิ่นว่า
<laughs>
เอาหมายเลข 4 จ้า พี่หมูหันแม่ลูกจ้า
แม่ลูก ลูกตัวแม่
จ้า
เอาพี่น้องมานี่ มาซื้องัวตรงสิ เขาได้ลุ้นแล้ว แม่ก็งาม
โอ้ย ลูกก็งาม แม่ก็งาม ลูกก็ได้สิเข้าเดือนหนึ่งจ้าพี่หมูหัน นี่แหละพี่น้องบ่หาแต่เอาแม่ท้องไปลุ้นให้มันยากนี่
ครับ จังสี่บ่ต้องคิดหลายเนาะ
แม่นค่ะ เนี่ย
เอาพี่น้องครับ แม่ลูก ลูกตัวแม่
จ้า หมายเลข 4 จ้า แม่สูง 143 จ้า
อันนี้ลูกตัวใดฮู้บ่ครับ
ลูก KF31 จ้ะ
ลูก KF31 เนาะ
แต่ว่าเอกสารไม่มีนะคะ ไม่ต้องถามหา แต่ว่าเจ้าของบอกว่าลูก 31 ค่ะ
ครับ ปกติ
ลูกหลอดตัวพี่น้องมันโตดีโตงามคือหยังในเบิ่งในฝุ่น
แม่มันสูงเท่าไหร่ตัวนี้
143 จ้ะ
แม่สูง
กำลังเป็นตาซั่งพี่น้อง
โอ้ย ให้มันนั่นน้ำนมแตกๆดีๆ เขาเรียกอ้วนเนาะ
นี่แหละจ้ะ แตกอยู่จ้ะ น้ำนมก็ได้
เนาะ แต่ว่าลูกมันสมบูรณ์ดี บ่มีคำว่าจ่อย บ่มีขาดสารอาหารเนาะ
แม่ก็บ่ได้จ่อย แม่ก็สดดีค่ะ
แม่ได้ลูกกี่ตัวครับตัวนี้
ลูกตัวนี้ตัวที่สองจ้ะ
พี่น้องครับ ตัวนี้ตัวที่สอง จ้ะ ตัวที่สามมันสิไป
แม่นค่ะ
ให้ลูกสีแดงเข้มคักเนาะ จ้ะ ตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ ให้ลูกแดงดีจ้ะ
เอานะครับ ตัวนี้ ราคาครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ 39,000 บาทจ้ะพี่หมูหัน
39,000 บาท
จ้า
ราคาฮ้องซื่อเนาะ
ราคาฮ้องซื่อๆค่ะ ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีก
จ้ะ
พี่น้องครับ แม่ลูก ลูกตัวแม่
จ้ะ
ครับ เห็นยางลูกนำแล้วนะครับ พี่น้องครับ 39,000 บาท
จักหน่อยแม่เพิ่นก็ได้เซิงอีกจ้ะ หมายเลข 4 เด้อจ้ะเด้อ 39,000 บาท งัวแม่ อสม. ฮู้เชื่องทุกโตค่ะ พี่หมูหัน
ครับ
จ้า หมายเลข 4 เอา กระดุมแตกออกแล้วบัดนี้
<laughs> อ้ายว่าสิซื้อเสื้อมาฝาก อสม.
จ้ะ
แต่อ้ายยังใส่บ่ได้
เอาหมายเลข 5 จ้า
หมายเลข 5
จ้ะ
เอาพี่น้องครับ วันนี้เบิ่งตัวต่อไป อันนี้เป็น
แม่สาวท้องแรกจ้า กับ
ผสมแล้วตินี่
อเมริกา 779 ค่ะ อีหล่าสิไปยังลูก
เอาพี่น้องครับ ตัวนี้แม่สาวท้องแรกครับ
สีสันดีแฮงค่ะ
เนื้อหนังเต็มเลยเนาะ
จ้า เพิ่นเป็นอันลูกสาวของ SK520 ค่ะ ลูกสาวไอ้มดแดง
ลูกสาวไอ้มดแดง SK520
ท้องกับอเมริกา 779 4 เดือนจ้ะ สูง 142 เซนติเมตรจ้ะ
พี่น้องครับ ตัวนี้เป็นงัวโครงสร้างดีเนาะ จ้ะ กล้ามเนื้อก็เต็มแล้ว
หนังดี ตัวตนดี เบิ่งกกหาง เราอาทายเบิ่งกกหางพี่น้องครับ อีหล่าสิฮ้นอีหยังลูก อยากไปไส อยากขึ้นเครื่องแล้วบ่
เนาะ
อีหล่าอยากขึ้นเครื่องบินติ
มันอยากขึ้นเครื่องบินแล้ว
อยากเข้าคอกพี่น้องขา เป็นงัวติดหมู่ มันฮู้คือหยังนี่จ้ะ
ราคาเท่าไหร่ครับแม่ตรงสิ
ราคาตัวนี้แม่ อสม. เปิดไว้ 39,900 บาทจ้ะ
39,900 บาท
จ้า
แม่สาวท้องแรก
สาวท้องแรก สีสันดีๆ สวยๆ เลยค่ะ
พี่น้องครับ ตัวนี้บ่ผิดหวัง หัวยังตี จ้ะ เป็นแม่สาว
แม่นค่ะ
อนาคตไกล หัวสดๆ อยู่
โอ้ย งามคักจ้ะ
แล้วก็นมบ่เต้าใหญ่
แม่นค่ะ นมงาม
ครับ ปะ
จ้ะ
ตัวต่อไป ไม่ดอกฝนรินเลยพี่น้องครับ ยันมันทายบ่แล้วมื้อนี้นะครับ
อันนี้หมายเลข 5 นะคะ
หมายเลข 5 ตัวนี้ลูกตัวไหนคุณแม่ ไม่สวยจังเลยเนี่ย
อ้าว เดี๋ยวตัวนี้เอาไว้ทีเด็ด
บ่
เอา โอ๊ย
ว้า
หมายเลข 5 ผ่านไปนะคะ บัดนี้หมายเลข 6 จ้า
คุณแม่เป็นยังครับว่างั้น
กระเป๋า อสม. ล่ม หมายเลข 6 จ้า พี่หมูหัน
หมายเลข 6
จ้า
อ๋อ แม่สาวประจำทีมงานประจำ
แม่ท้อง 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 5 เดือนกับ KF68 จ้า
แม่ท้อง 5 เดือนกับ KF68
จ้า สูง 142 จ้า หนาๆ ลึกๆ อ่างๆ เลยค่ะ
เฮ็ดไหนนี่ถ่ายคลิปงัวงามเนาะ เพราะว่ายังตีตัวจริงงามก่อน
งามคัก งามคัก หนาคัก ใหญ่คักจ้ะ งัวแม่นี่
แต่ว่าเขาเห็นในทางข้าง เขาบ่เห็นเนื้อของเขา
แม่นค่ะ
พี่น้องครับ ตัวจริงเนื้อบักหลายพี่น้องครับ เนื้อหนังดี ครีมผู้ดำ แม่นค่ะ ออกโบดพร้อม
แม่นค่ะ
เครื่องเพชรดำนะครับ คือว่าไงว่าตัวนี้มีความสมบูรณ์แฮง
สมบูรณ์กว่าหมู่เลยค่ะพี่หมูหัน
หนังกะบ่หยอบ่หยังพี่น้องครับแดงสุภาพเขาดี
แม่นค่ะ
เดี๋ยวให้เบิ่ง
ท้อง 5 เดือนแล้วจ้ะ ก็ KF68 เด้อพี่น้อง
สูงเท่าไหร่ครับงัวตัวนี้
142 จ้า
สูง 142 หางยาง จ้า หาขนาดนี้พี่น้องงัวก็ได้
<laughs>
เอา แต่ว่าตัวนี้งามดีพี่น้องครับ
จ้า
เอาครับ ราคาครับตัวนี้
ราคาเอาเปิดเอา 39,900 บาทจ้ะ
ฮะ ราคาโทรตัวนั้นตัวนี้
จ้า 39,900 บาท เปิดไปเลย ให้พี่น้องเขาได้งัวดีๆ งามๆ ไปเลี้ยงเลย
ตายว่ามันน่ะเขาห้อง 40,000 กว่าบ่
40,000 กว่าบ่ได้ขาย เอาแต่ทุนไปเลยจ้าบัดนี้
เอาทุนไปเลย
แม่นค่ะ
39,900 บาท
ใจคือแม่ อสม. บ่คนนี่
ไอ้หมูหันซื้อให้เอาจักบาท
อ้าว เขาจะคุยกันหลังไมค์ พี่น้องสิฮู้จักนำเฮา
เต้ ปะ เอาไปเก็บครับตัวนี้
จ้ะ
พี่น้อง
อันนี้หมายเลข 6 นะคะ
นมก็ดี ว่าต้องไปจับคุ้มมันกินนมยาก จ้ะ ตัวนี้ มันไหนพันถึงเห็ดเล็บไหม มันยางมันเจ็บเล็บเหมือนพวกหินเลยเนาะ อ่ะ โอเคพี่น้องครับ ไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับ
คือบ่อยากย่างดอกนี่ฮะ อยากขึ้นเครื่องติ ฝนกะริน เพราะฝนจะว่าฝนอีหยัง
เนาะ หน้าหนาวแล้ว ทุกมื้อนี้มาฮอดนี่ค่ำแล้วแม่มืดแล้วพี่น้องครับ ไปฮอดบ้านก็ว่ามัน 4-5 ทุ่ม เบิ่งนาฬิกาอยู่ เขาก็ทุ่มหนึ่งมื้อนี้พี่น้อง
อ้าว หมายเลข 7 ค่ะ
หมายเลข 7
จ้า เป็นแม่ลูกตัวเมีย
แม่ลูกตัวเมีย
จ้า
จริงๆ แม่นี่เห็นห้ามันลูกสีแดงเข้มสั่นนะ คนคุบเอาไว้ไอ้ว่า
ลูกสีแดงเข้มเอาไว้คู่สุดท้าย คนจังสิเบิ่งจบคลิป
แม่น
เอานี่ล่ะ บ่ครับ พี่หมูหัน หมายเลข 7 แม่ลูกตัวเมีย แม่สูง 143 144 ค่ะ
ครับ
ลูกสาวงามๆ เลยค่ะ เบิ่งเปียง
อันบอกก็บอกเนาะ
จ้ะ
ไอ้มักมักคมนี่ เห็นบ่แม่ อสม. ลงกัน
สดดีจ้ะพี่หมูหัน สด
ลงโพสต์ไปในคนถามเห็นบ่
จ้ะ
ลูกตัวนี้ เอาตัวนี้แม่นี่ผสมไหมครับตัวนี้
แล้วก็จ้ะ
แม่ผสมไหมครับ
ผสมไว้แล้วจ้ะ ได้สิเข้าเดือนหนึงแล้วจ้ะ
ผสมตัวใดไปเนาะ
บักเก็ตค่ะ
บักเก็ต
จ้ะ เก็ต
อ่ะนะครับ ว่าไงผสมไปให้ตรวจ ถ้าได้ตรวจท้องเนาะ
สดๆ แม่นค่ะ สดคักหนาคัก ให้ลูกเก่งค่ะ ลูกสาวก็คุ้มค่าแหละจ้ะ
พี่น้องครับ เบิ่งการส่งลูกของเขา
จ้ะ สุดยอดเลยค่ะ
เนื้อหนัง แข้งขา โบดพร้อมพี่น้องครับ ตัวนี้ครับ
จ้ะ เนื้อหนังดีมาก
เอาจังซี่ครับ แม่ อสม.
จ้ะ
คันแม่ลูกคู่นี้ มื้อนี้จัดโปรพิเศษราคาเลยครับ
49,000 บาทจ้ะพี่หมูหัน
49,000 บาท
จ้ะ
เอาพี่น้องครับ ผู้ใดอยากจะได้ลูกจังซี่ครับ เบิ่งลูกของเขา
<laughs>
นี่ครับพี่น้องครับ
ลูกสุดยอด แม่ก็ฮู้เชื่องค่ะ ลูกตัวแรกซ้ำได้จ้ะพี่หมูหัน
49,000 บาทเนาะ
จ้ะ คันแม่นบ่ได้ขายแม่ อสม. สิได้ตรวจท้องอยู่ เลี้ยงไปจัก 2 อาทิตย์สิตรวจท้องเลยพี่น้องค่ะ คันราคาท้องเราสิบ่ว่าราคานี่ซ้ำบัดนี้
โอเคครับคุณแม่ จ้ะ ไป
อ้าว 49,000 บาทนะคะ อุ้ย ตาลูกมันก็สะอ่อนละพี่หมูหันเอ้ย
ตัวจริง
เอาคู่สุดท้ายค่ะ ทีเด็ด ทีเด็ดอยู่คู่สุดท้าย พี่หมูหันจนถามว่าลูกตัวใดวะติ อ้าว นี่แหละพี่หมูหันเอ้ย
จะบอกว่าลูกตัวนี้เด้อ
จ้า
ตาย
แม่ลูกตัวเมีย แม่ท้อง 3 เดือนค่ะ ชุดสุดคุ้ม 2 ได้ 3 ทีเด็ดเอาไว้สุดท้ายจ้ะพี่หมูหัน เบิ่งลูกโลด ลูกสาวช็อกโกแลตอายุ 4 เดือนกว่าจะเข้า 5 เดือนค่ะ
ในค่าโฆษณา
นี่แหละพี่น้อง เขาเอิ้นว่างัวปีละลูก
แม่นปะครับ
แดงคักบ่พี่หมูหัน
แดงคักแดงเนี่ย ซ้ำคักซ้ำเนี่ย
บัดที่นี่แม่กะท้องแล้ว 3 เดือนกะ KF68 จ้ะ
มี
จ้ะ พี่น้อง ลูกสาวช็อกโกแลต เบิ่งแม่เพิ่นสูงประมาณ 135 136 จ้ะ เป็นงัวเฟรมกลางๆเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
แต่ว่าโบดดี แต่ว่าทรงลูกคือสุดยอดเลยค่ะ
ตาย
แต่ว่าอันหม่องสิติก็มีเสือกกินดังจักหน้อยแหละพี่น้องค่ะ แต่ว่าฮู้เชื่องค่ะ แต่ว่าเบิ่งลูก นี่แหละแม่ อสม. สิเว้าตลอดว่าคันซื้องัวนี่เอาตัวมันให้ลูกจังซี่ล่ะ เอามัน ตัวมันให้ลูกชัดเจนจังซี่ล่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเปียง เบิ่งเปียง โอ้ โอ้ ตาย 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 เป็นจังไดพี่หมูหัน ตาสะอ่อนบ่
ตาสะอ่อนครับ
ตาลูกก็คุ้มค่าแล้วจ้ะ
แม่นบ่ครับ
จ้ะ
เอาแม่ลูกคู่นี้แม่ประกันท้องอะเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ราคาครับ
ราคาเปิดไป 52,500 บาทจ้ะพี่หมูหัน
52,500 บาท
จ้า
เอาแม่ไปอยู่กับลูกเฉย
แม่น เบิ่งนี่ ไปเฮ็ดเขาเอาพี่น้องขา เฮ็ดหัวโล้นมาเด้อ โอ้ย เงิน 50,000 ลอยองลงองลงมาแล้ว อีนี่ได้ฟรีจ้ะ เทิงฮู้เทิงเชื่องพี่หมูหันเอ้ย
ครับ
นิสัยก็ดี
อ๋อ บ่บอกว่าลูกมันได้เนาะ ตัวนี้เนาะ
เอ้ย นี่แหละพี่น้อง เขาเอิ้นว่างัวส่งลูก ผู้ลางคนสิไปเน้นแต่แม่สีแดง หาลางตัวแดงมันบ่ให้ลูกจังซี่เด้
ครับ
หาลางตัวแม่แดงสู้แม่โบดจังซี่บ่ได้เด้ เบิ่งเปียงอ้ายเอ้ย แม่ อสม. จนกล้าตัดสินใจซื้อ มักคักหลายนะ มักลูกมัน
ครับ
เบิ่งเปียง แดงจนซ้ำไหมพี่หมูหัน
ครับ
จ้ะ
อ่ะ โอเคคุณแม่
นี่ล่ะพี่น้องขา มื้อนี้ก็มีซ้ำนี่แหละจ้ะ มาให้พี่น้องเฮาเบิ่งก็ได้
แต่มื้อนี้เด็ดอีหลีพี่น้องครับ บอกเลย จ้ะ เด็ดจริงๆ เด็ดมาก
ๆ อันพี่น้องมักตัวใดก็ต่อรองได้เด้อค่ะ พี่น้องมักตัวใดต่อรองได้ทุกตัวค่ะ แม่ อสม. ก็
ต่อรองได้ทุกตัวเนาะ
มีรถส่งค่ะ มีรถส่ง แต่ว่าคันส่งไกลๆ แล้วก็อย่าต่อแม่ อสม. หลายเลยเด้อ ผู้ลางคนอยากได้เทื่อละต่อเทื่อละ 5-6 พัน รวมส่งผมมันก็เฮ็ดบ่ได้ค่ะ เพราะแม่ อสม. หามากอะ ทุกอย่างมันมีต้นทุนนะพี่น้องเนาะ แม่ อสม. ก็ค่ากำไรคือกัน แต่ว่าก็บ่ได้เอานำพี่น้องหลายดอก แต่ว่าอยากให้พี่น้องได้ของดีๆ ไปเลี้ยงค่ะ
ครับ
อีพ่ออีแม่ผู้เพิ่นเอานำ เพิ่นก็มีแต่กลับมาซื้อนำเด้พี่น้อง บอกพี่บอกน้อง ผู้ลางคนว่า โอ้ย เอานำ อสม. มาจะแม่นมันพอเอาพอเลี้ยงคักซะ แม่ อสม. เอาไปส่งให้เพิ่นก็ได้
ครับ
จ้า
เอาสำหรับนี่ผู้ใดได้บ้านฟาร์มเฮาใส่ครับตัวนี้ครับ
ฟาร์มอยู่ที่บ้านห้วยยางค่ะตำบลคำใหญ่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพี่หมูหัน
ครับ
เบอร์โทรค่ะ 083
ครับ
797 5939 ค่ะ
ครับ
แม่อสมหมูหาด้วยจ้า หรือธนเดชฟาร์มบัวงามเมืองน้ำดำนะคะ
ครับสำหรับนี้มีหยังฝากพี่น้องอีกบ่
พี่น้องขางัวกำลังสิอวยขึ้นแล้วแม่อสมซ่อมเบิงราคาตลาดนัดก็รู้สึกว่าราคาก็อยากขึ้นขยับมาจากนอนเลยพี่น้องค่ะเพราะว่าหยังกำลังสิเกี่ยวเข่าได้อ้าย
ครับ
คนสิซื้องัวช่วงนี้แหละเพราะว่าหมองลามบ่อึดบ่อยาก
ครับ
เอาพี่น้องค่ะคลิปนี้เอาท่านกับท่านเอาบ่ท่านกับรอคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อนี่แหละค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ